ครับมาอัปเดตกันข่าวแรกกันเลยนะครับกับนักร้องหนุ่มซึ่งครั้งนี้ก็มาพร้อมกับสาวๆหลายคนเลยครับในคอนเสิร์ตที่มีชื่อว่า
ใช่ค่ะ
Jason Mraz ครับ and Raining Jane เนี่ยในครั้งนี้เนี่ยก็เพิ่งจะผ่านพ้นไปครับวันนี้เราก็เลยจะเก็บภาพบรรยากาศนะครับมาฝากกันด้วยครับ มาเลยนะครับประเดิมคอนเสิร์ตใหญ่ Jason Mraz and Raining Jane กับกลุ่มศิลปินป๊อปร็อกนะครับหญิงนะครับอย่าง Raining Jane ที่ก็มีการวอร์มเสียงกรี๊ดของแฟนเพลงชาวไทยที่ก็เกิดขึ้นไปแล้วนะครับที่ Impact Arena เมืองทองธานีเมื่อคืนที่ผ่านมา ก่อนที่จะมีการเปิดตัว Jason Mraz นะครับที่ก็มาพร้อมกับรอยยิ้มในเพลง Love Someone จากอัลบั้ม Yes ครับที่ก็ใช้นะครับคอนเซปต์ว่าการที่เราทุกคนมาอยู่รวมตัวกันตรงนี้ได้เนี่ยก็เพราะคำว่า Yes ครับซึ่ง Jason Mraz ก็ใช้เกือบทั้ง 14 เพลงจากอัลบั้มใหม่ก็มาแสดงในคอนเสิร์ตในครั้งนี้นะครับรวมทั้งเพลงดังของเขาอย่าง Lucky ที่ก็ถูกหยิบขึ้นมานะครับปัดฝุ่นเรียกเสียงกรี๊ดอีกเช่นกันครับ แม้ในงานนะครับจะแอบผิดพลาดทางเทคนิคนะครับเรื่องการฉายภาพขึ้นจออยู่บ้างครับแต่ว่า
ใช่ค่ะ
นะครับพี่ออม
สุดท้ายเนี่ยทุกอย่างนะถูกแก้ไขได้ทันนะคะรวมทั้งความสนุกที่ถูกปลุกขึ้นมาใหม่ตลอดเวลา 2 ชั่วโมงเต็มค่ะที่ Jason Mraz and Raining Jane นะคะมอบให้กับคุณผู้ชมค่ะซึ่งศิลปินชาวเวอร์จิเนียคนนี้ยังมีการหยอดคำหวานตลอดการแสดงด้วยนะคะว่าคนไทยน่ารักและขอบคุณสำหรับการต้อนรับที่ดีตั้งแต่มีการมอบดอกไม้สวยๆให้ที่สนามบินและแม้ทางคอนเสิร์ตจะไม่อนุญาตให้สื่อมวลชนนำกล้องเข้าไปเก็บภาพนะคะแต่แฟนๆหลายคนก็ยืนยันค่ะว่าคอนเสิร์ตครั้งที่ 3 ของหนุ่มโรแมนติกคนนี้ไม่ผิดหวังโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะมีเจ้าบ่าวเจ้าสาวคู่หนึ่งค่ะที่คาดว่าน่าจะเพิ่งผ่านพิธีสละโสดสดๆร้อนๆเลยก็เลยที่จะสวมชุดแต่งงานนะคะมาฉลองงานมงคลสมรสที่คอนเสิร์ตครั้งนี้ด้วยล่ะค่ะ
When you love someone, your heartbeat beats so loud. When you love someone, your feet can't feel the ground. Shining stars all seem to congregate around your face when you love someone. It comes. The music, dancer, feeling shameless. Forget fortune, fuck being famous. Hold your own and remember what your name is. Be yourself, everyone else is taken. Climb up over the top, survey the state of your soul. You got to find out for yourself whether or not you're truly trying. Why not give it a shot? Shake it, take control, and inevitably wind up. Fight for yourself, all the strength that you have inside still rising. Climb up Over the top.
เนี่ยก็คอนเสิร์ตผ่านพ้นไปแฟนๆก็คงจะมีความสุข happy กัน
ใช่แล้วเขาน่ารักดีนะเขามาฉลองแต่งแบบใส่ชุดมาดูคอนเสิร์ต
เออใช่คงแบบน่ารักคงแบบทุกคนคงจะเฮ้ยนี่ทำอะไรกันอะไรอย่างนี้
ก็เหมาะดีเพราะว่า Jason Mraz เขามีหลายเพลงที่โรแมนติกมาก
เพลงรักมันเพลงรักๆแบบนี้
เออ